สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาเลาะเบิงรอบ ดักปลาอีกรอบนึงเนาะครับเพราะว่า คืนฝนตกแล้วก็โอ้ ในการอยู่เด้ครับพี่น้อง <laughs> โมเมนต์ในการนี่ <laughs> แย่งเติบอยู่แต่ว่า ก็บ่โดนบ่อันนี้ปานใดก็พอมีน้ำมีทาเนาะแล้วก็ ฟ้าพี่น้องฟ้าล่มช่วงนี้โอ้ยฝน คู่มือนี่อันตรายแห้งครับพี่น้องฟ้านี่ว่ามันถล่มกัน <laughs> ว่ามันสงคราม <laughs> เปียงปังเปียงปังล่มกับพ่อล่มครับโอ้ แต่ว่าฝนน่ะสิหน่อยก็ฟ้าก็ล่มแต่ว่าก็พอมีน้ำมีทาอยู่ครับพี่น้อง ไปครับผม ไปเบิ่งรอบกันครับผมว่าสิมีปลาบ่ ไปครับ ครับผมเบิ่งกัน ก็สงสัยสิได้ยับรอบใหม่อยู่ครับเบิ่งจากลักษณะแล้ว นี่ครับผมน้ำมันขึ้นมา น้ำมันไหล นะครับของเขาใส่รอบไว้ น้ำท่วม เป็นคลองเนี่ยนะพี่น้องคลองป่าได้เนี่ย มีป่าบ่ โอ้โหพี่น้อง นี่ล่ะ ปลาที่นี่ ปลา สลิดพี่น้อง โอ้โหสลิดก็บอกหอย สลิดเมียใหญ่แห้ง เพิ่งครับผมสลิดโอ้ย เอาเดี๋ยวผมไป เอาให้พี่น้องมาน้ำกันทั้งโคกครับพี่น้อง โอ้ปลาสลิดไหม ปลาสลิดตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องแม่ใหญ่อยู่ เพิ่งครับพอสิได้ปลายังเนี่ยเนาะ <laughs> หอยนี่หลายหลาย ไอ้คุณนะ ขาบรอบน้ำกัดรอบน้ำเนี่ยเพิ่นเนี่ย ครับมาสิให้พี่น้องเบิ่งปลาสลิดนะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่อยู่เด้ นี่ครับผมแม่ใหญ่ๆ3ตัวครับพี่น้องอังนี้ ใส่ถุงก่อนเก็บก่อน พี่น้องเบิ่ง เบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง อู้ ท่วมอีกคือกันครับ ท่วมอีกคือกัน ผมสิได้หาหม่องใส่ใหม่เด้นี่ เป็นแนวนี้ น้ำมันหลายแล้ว มีปลาบ่ล่ะ โอ้โห พี่น้อง ปลากระสง อ๋อ ปลากระสงกับปลาสลิด นี่ครับผม โอ้โห สงกับปลาสลิด ปลาสลิดแม่ใหญ่อยู่ ได้ปิ้งปลาสลิดแล้วเนี่ย ปลากระสงก็ได้การนี่พี่น้อง นี่ โอ้ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงๆ ครับบัดนี้ โอ้ พี่น้อง ได้การอยู่เด้ ฝนตก คันฝนตกเข้าดีอยู่เด้ปลานะ นี่ครับผม ปลาสลิดตัวงามเลย นี่ครับผม หมู งามๆ คือกันครับพี่น้อง ตัวนี้อ้วนตับเลย เก็บ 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 ไปครับผม เบิ่งหลังต่อไป โอ้ย หลังนี่ จมเอกเลกเลยพี่น้อง <laughs> ปกติหลังนี่ผมใส่ไว้ อันนี้ก็นี่เด้ โอ้ พี่น้อง โอ้ จุจุ นี่ครับผม ปลาค่อ โอ้ หัวข่า <laughs> หัวข่าพี่น้อง มันสิหมุนออก ตัวหนึ่งอย่างมันตายอยู่นี่ แม่นอีหลี โอ้ เอา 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 พี่น้อง ขึ้นโคก <laughs> คือดีแท้พี่น้องมันนี่ หอยนี่มีตลอดเลย หัวข่า มันสิหมุนออกแล้วเนี่ย เริ่มขาดแล้ว นี่ครับผม มึงพี่น้อง ตาย ตายคือ สอง ตัวนี้ให้ได้ตายพี่น้อง ตัวนี้ตาย หายใจบ่ออก สองครับพี่น้อง หลังนี้ เก็บ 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 หอยนี่มาตลอดเลย นี่ครับผม ยังมีฝนยิบๆ ลิ่นๆ อยู่เด้พี่น้อง ยิบๆ ยิบๆ อยู่ อีกสองหลัง เดี๋ยวผมสิยับขึ้นมาใหม่อยู่พี่น้อง คุณ หม่องนี้มันตะกี้มันบ่มีน้ำเด้พี่น้อง <laughs> ฝนตกขึ้นมีน้ำขึ้นมาเนี่ย หลังนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้อง ปึ๊บ ท่วมอีก <laughs> โอ้ บักหอยเต็มจุลูเลย ท่วมอีกพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ก็ถืกเด้อพี่น้อง <laughs> ถืกบักหอยกับไอ้นี่ ปลาขี้เดือด เอ้า ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ใกล้ๆ กันเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาหม่องใส่ใหม่แล้ว มันท่วมเบิด ท่วมเบิดแล้ว เอ้ย เขาเจ้ามายามไปแล้วเด้อพี่น้อง เขาเจ้าใส่แว่นใกล้ๆ กัน ใส่เพิ่นใหญ่ท่วมคือกัน <laughs> เนี่ยครับผม หลังนี้ของเราท่วมคือกัน ใหญ่ไม่เบิดเลย เออ มีปลาบ่ล่ะ เอ้า พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งกับปลากระเดือด เอาแต่ปลาเข็ง <coughs> เข็งตัว อันนี้อยู่พี่น้อง ตัวงามอยู่ ตัวใหญ่อยู่ปลาเข็ง โอ้ ครับผม เบิดแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งผลงานนำกันครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานปลาลอบเฮานะครับมื้อนี้ปลาลอบเฮาก็สิมีนี่ครับผม ทั้งเบิด8ตัวนะ นี่ปลากระสง แล้วก็ปลาค่อปลาเข็งและปลาสลิดนะครับผม นี่ครับผมปลาสลิดแม่งามๆเลย นี่ครับผมปลาเฮาก็ โตงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาเข็ง กระสงงามๆครับ ปลาค่อ นี่ครับผม ปลาสลิดกับแม่งามๆนะพี่น้อง ปิ้งนี่สุดยอดเลยมันจวดจวดครับพี่น้อง ปิ้งนี่มันจวดจวดเลยโอ้นะ ปลาลอบเฮาได้การเลยครับพี่น้องในรอบหาหลัง ก็นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆนะผมก็ดักลอบเสือนอนกินไว้เพราะว่า ยามนั้นก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ก็เฮาดักไว้ หาหลัง ซ้ำนี่ก็พออยู่พอกินแล้วเดี๋ยว ผมสิหาหม่องใส่ จะข้าวหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับผลงาน ใหญ่ไหมเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกันไหมเพราะว่าน้ำมันขึ้นท่วมแล้ว ครับผมนี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิงนำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ